สถานการณ์ภัยแล้งที่รุนแรงนะคะยังส่งผลกระทบต่อน้ำตกสำคัญสำคัญในจังหวัดกาญจนบุรีและก็ราชบุรีนะคะที่ล่าสุดน้ำตกเก้าชั้นหรือน้ำตกเก้าโจในอำเภอสวนผึ้งนั้นต้องอยู่ในสภาพที่แห้งขอดค่ะซึ่งชาวบ้านก็เชื่อว่าเกิดจากการมีคนลักลอบต่อท่อสูบน้ำบนภูเขามาใช้จนหมดค่ะ สภาพน้ำตกเก้าชั้นหรือที่ชาวบ้านเรียกว่าน้ำตกเก้าโจในตำบลสวนผึ้งอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีซึ่งอยู่ในพื้นที่โครงการอุทยานธรรมชาติวิทยาอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทุกชั้นอยู่ในสภาพแห้งขอดไม่มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเหมือนก่อนหน้านี้ค่ะ คณะกรรมการบริหารจัดการน้ำตกเก้าชั้นเปิดเผยว่าน้ำตกเก้าชั้นเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดราชบุรีแต่ขณะนี้ไม่มีน้ำให้เล่นทำให้ต้องปิดทำการส่วนสาเหตุที่ทำให้น้ำตกแห้งเชื่อว่ามาจากการที่มีคนลักลอบขึ้นไปต่อท่อแล้วก็สูบน้ำบนภูเขาลงมาใช้โดยไม่มีการควบคุม
ท่อจะต้องถูกถอดออกทั้งหมดเนาะมาหมด
ท่อท่อหมายความว่าอยู่บนบนน้ำตก
ท่อท่อมันอยู่บนที่ไหน
ทั้งระบบเลย
ทีนี้ประมาณชั้นไหนชั้นไหนบ้าง
ถ้าทุกทุกชั้นนะที่ที่อยู่นะถ้าถ้าฝายใบนี้เสร็จแล้วก็เอามาใช้เอาถอดท่อทั้งหมดให้มาอยู่รวมกัน
ก็ ก็หมายความว่าท่อที่ฝังที่ที่ที่ต่อน้ำไปใช้ บ่วงของน้ำเอาน้ำตกไปใช้นี่ก็คือ อ่าต่อกันได้อิสระหรือว่าไงไม่มีกติกา
ใช่ต่อต่างคนต่างต่อต่างคนมือยาวสาวได้สาวเอาคือคุณไม่ได้คิดถึงเรื่องของทรัพยากรหรือเรื่องของการท่องเที่ยวเลย
ทาง